ปัจจุบัน สถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ และเป็นมหันตภัยเงียบที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและสุขภาพของทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างต่อเนื่อง และหากได้รับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปในร่างกายจำนวนมาก จะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจแบบเรื้อรังได้ และกลุ่มที่มีความเสี่ยงอย่างยิ่งและไม่ควรมองข้าม คือเด็กเล็ก เด็กนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียน ซึ่งไม่เพียงแต่ความกังวลในเรื่องของสุขภาพเท่านั้น ยังส่งผลถึงพัฒนาการของพวกเขา โดยเฉพาะการทำกิจกรรมภายในโรงเรียน ทั้งกิจกรรมกลางแจ้ง การเล่นกีฬา ทำให้ศักยภาพการเรียนรู้ต้องถูกชะงักไปโดยปริยาย แม้ว่าจะมีการปลูกฝังให้ความรู้ถึงต้นตอของการเกิดปัญหามลพิษทางอากาศ จากฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า กับเด็กๆ เพื่อให้พวกเขาได้ตระหนักถึงการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน จะส่งผลอย่างไรกับอนาคตแล้ว แต่การแก้ปัญหาในวันนี้ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ใหญ่อย่างเราจะต้องช่วยกันบรรเทาและหาทางสร้างพื้นที่ให้มีอากาศบริสุทธิ์บ้าง เพื่อให้พวกเขาได้กลับมาทำกิจกรรมในโรงเรียนได้อย่างเต็มที่ Xiaomi ในฐานะผู้นำเทคโนโลยีของโลก และเป็นผู้ผลิตเครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะชั้นนำ จึงมีแนวคิดขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ปัญหา โดยสร้างพื้นที่ให้มีอากาศบริสุทธิ์ภายในโรงเรียน นำร่องโครงการเพื่อสังคม มอบเครื่องฟอกอากาศรุ่น Mi Air Purifier ทรี เอช จำนวนทั้งสิ้น สามร้อย เครื่อง พร้อมไส้กรองอากาศให้กับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร โดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้รับมอบ และได้มีการลงพื้นที่จริง ร่วมกับสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ในการเข้าไปติดตั้งเครื่องฟอกอากาศในโรงเรียน โดยเน้นไปที่ห้องกิจกรรมอย่างห้องสมุด และห้องที่มีความจำเป็นต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ อย่างห้องเด็กอนุบาลเป็นต้น
Currently, P M two point five is something that everyone should be aware of and help each other to prevent it from being more hazardous. Xiaomi, as a global technology leader, we have continued to develop air purifiers that can help purify the air on maximum efficiency. We want to take part in helping society in this matter. Therefore, we have piloted the project to prevent fresh air within the school by donating three hundred Mi Air Purifier three H models in Bangkok. Students studying there, they can do enjoy the activity without concern air pollution. Our product will make sure that they're healthy.
ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะที่ให้ความสำคัญแล้วก็เห็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตของเด็กๆเองนะคะ เพราะว่าพอมีเครื่องฟอกอากาศเข้ามาช่วยเนี่ยหนึ่งเลยเด็กๆปลอดภัยขึ้น ความมั่นใจของผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานเข้ามาสู่โรงเรียนก็มากขึ้น โรงเรียนก็สามารถทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างได้ดีขึ้นค่ะ
พวกเรา โโรงเรียนวัดราชนัดดา สำนักงานเขตพระนคร ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เพราะปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นมหันตภัยเงียบที่ไม่ควรมองข้าม แม้ว่าการสร้างพื้นที่อากาศบริสุทธิ์ในโรงเรียนจะเป็นเพียงการบรรเทาที่ปลายเหตุของปัญหาที่โลกกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ แต่ Xiaomi ในฐานะผู้นำนวัตกรรมของโลกที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และพร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เพื่อให้คนทั่วโลกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้เห็นรอยยิ้มของเด็กอีกครั้ง